สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีโค้ดส่วนลดจะมานำเสนอจากเว็บไซต์ ไอเทมเมเนีย โค้ดคูปองมูลค่า สามสิบ mileage นะครับ โดย หนึ่ง mileage จะมีมูลค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ โค้ดคูปอง mileage นี้สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าที่มีคนมาลงขายในเว็บไซต์ได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถซื้อเป็นบัตรเติมเงินที่ร้าน gift shop ได้นะครับ แต่ทุกคนสามารถซื้อบัตรเติมเงินในราคาพิเศษได้นะครับ ตามลิงก์ใน description ด้านล่างนี้เลยนะครับผม โดยจะมีบัตรทั้งสิ้นตามนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บัตร True Money บัตร A-Cash
บัตร Riot Games บัตร Roblox บัตร Indie Games บัตร Steam บัตร Nintendo PlayStation Xbox บัตร Battle dot net
และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับใครที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้โดยใช้โค้ดใน description หรือบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อรับคูปองมูลค่า สามสิบ mileage นะครับผมของดีๆมากันอยู่ต่อหน้าสักขนาดนี้แล้วจะรออะไรกันล่ะ ไป ไปกันเลย
ไอ้ปัญหาปัญหา iPhone แบตเมื่อวานนี้ไม่น่าเกี่ยวกับแบต เดี๋ยวพี่ต้องกลับบ้านดึก แบบกลับบ้านช้ากว่าที่คิด
ใช่ โอ้โหคราวนี้อ้อมโลกอีกแล้ว ปกติผมจะใช้ทางในซอยไงเป็นทางลัด
ได้ยินนะครับดังมากเลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
จริงเหรอจ้าขอโทษจ้า
โอ้ยลีลา
โอ้ดังดังขนาดนั้นเลยเหรอ พี่เคี้ยวเคี้ยวกับข้าวดัง เอ๊ะแต่ เอ เค ผมว่าดีนะ เมื่อกี้ผมใช้ เอ เค โคตรดีอ่ะ เฮ้ยเหมือนผมจะเริ่มติดเอ
ผมจะใช้แบบพี่บังเอเค
เค แล้วอ่ะ
เอ เค คูณหก
คูณสามอะกำลังดี เอ เค ผมเริ่มติด เอ เค แล้ว
ผมจะใช้คูณหก คูณหกโยกขึ้นฟ้า
แหมคุณนัทครับคุยเล่นได้นะจ๊ะ อ๋อเออคุณนัทเจ็บคอนี่หว่าไปบอกคุณนัทคุยเล่น ตายละ
ครับผม
ตายแล้วขอโทษจ้ะ
คุยคุยครับคุยได้ครับ
ผมลืมไปว่าเจ็บคออยู่จะคุยเล่นกับคุณนัทอย่างเดียวเลยผม
คุยได้ครับคุยได้
ขอบคุณครับคุณปูนิ่ม อ้าวคุณปูนิ่ม gift member ให้เหรอจ๊ะ อ้าวคุณแนทได้ member จากคุณปูนิ่มเหรอ
ใครยิงอะไร
ขอบคุณครับ อ้าวคุณปูนิ่มขอบคุณจ้าคุณใช่ใช่คุณปูนิ่ม
ใช่เหรอขอบคุณครับ
gift membership ให้หนึ่งคน คนที่โชคดีคือคุณแนส ยินดีด้วยจ้า
โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมยิงยิงหลอกก่อนนะเผื่อมันออก
ไม่ออก
โอ้โห บอทที่ไหนใช้ร้อยนัด
ชอบคำนี้มากเลยพี่ว่าพี่ใช่เลย
ช่วยกันยิงล่อ
ไม่มาว่ะ มันเพิ่งยิงเมื่อกี้เองอ่ะ
เสียงอยู่ใต้เรา
ที จี ศูนย์ วี ที จี
สวัสดีค่ะน้องชิโนะ
ยินดีต้อนรับครับ
เออเออ
เอาหลังมาเฉย
เดี๋ยว
หลังพี่
เออ
สวย
ไปนู่นไป
ทำให้หมด
ทำภารกิจของวันนี้เสร็จแล้วครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณนัทสวัสดีค่ะชิโนะยินดีต้อนรับจ้า
อ่า
เกือบไปแล้วคุณนัทดีนะมาด้วย
แหมหลอกล่อให้เพื่อนมา
Marked a location.
ดีนะผมมาด้วยคิดถูก จริงๆโดของ
Thank you.
เออ
กันเลยครับตามสบายฮะ
ขอบคุณครับ
พี่คิดผิดจริง
สวัสดีนะคะ
อ่าไปไปโดนตัวหลังก่อน
สวัสดีจ้าชิโนะ ชิโนะสุดสวยยินดีต้อนรับค่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โหไกลปั๊มยายังไม่เสร็จเลยโดนไกลๆมาไกลๆมา ผมปั๊มยายังไม่ทันเสร็จเลยโดนซะละ ขอบคุณครับ เฮ้ยโดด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 ข้างหลัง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  โอ้โห
โอ้โหสามตัว
I'm recalling a teammate.
แน่ใจ ต้องรอดูก่อน ขอบคุณครับพี่กันจี
ๆโอเคกระตุกแล้ว
พี่กันจีปั๊มยาพี่
Thanks.
ไม่มี ไม่มียา เราโดนยิง
ผมเข้า power นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
รอด้วยเพะ
คุณแนทบอกขอบคุณจ้าเอ้ยเอ้ยพี่กันจี
เอ้า
เสาชุบนี่ใกล้ที่สุดนะ
อ่า
ผมต้องผมต้องฟัง
ผมไม่มียา
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมรอผมตาย
ไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฟาร์มให้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาชุบให้
เดี๋ยวผมไปชุบผมไปชุบ นี่ผมใกล้เองจะถึงแล้ว
โอเคโอเค
แต่ยาผมไม่มีกันไม่เป็นไร
ไม่มีใครบอกเลยว่าไม่มียา
เอา
ผมก็ไม่มียาไปเลยไปเลยผมรีบมาชุบก่อน
ไป
ไม่เป็นไรผมจะลองเก็บศพคุณแล้วผมไป
โอเคโอเคพี่
โอ้เมื่อกี้ผม
รอพี่จิตนอกก่อน
โอ้ยหัวแตกสองรอบไม่ตาย ไปละอยู่ไม่ได้ละ
โปโปโป โอ้โห
วัดกันที่ความสวย
แหมมันก็
อ้ออ
แล้วแต่โชคดีแต่แต่แต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ในไลฟ์ตอนนั้นอ่ะหมดแล้ว
โอเค
โอ้โห
อย่างโอ้ยข้างหลัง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 
หลังยิงหลังยิง
Watch out!
โอ้ยโอ้โหตูดแหกผม
นู่นนู่นตรงตรงป่าไผ่อ่ะ
มีรถอยู่ไม่ใช่เหรอใครก็ได้ขับรถที
Marked a vehicle.
ถอยไปแล้วหลังคาถอยไปแล้ว วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ผมพันยาแป๊บนึง โอ้โอ้โอ้โห
เอารถเอารถ
อยู่หินนี่หินนี่
Marked a location.
ฝนอินสีเชียงใหม่
ตัวเดียวตัวเดียว
ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีพี่เคที
ผมเข้าไปเลย
ยินดีต้อนรับครับคุณฝนสวัสดีจ้า เออข้างหลังมา
นี่แหละหินนี่แหละ
โอ้โห ขับรถไปเลยครับขับรถเข้าวงเลย ไม่ต้องสนผมขับรถเข้าวงเลย เอ้าผมอยู่ในวงนี่หว่า
เอาใช่ไงพี่
สวัสดีนะครับคุณฝนยินดี
กระสุนผมก็มีด้วย
ในบ้านในบ้าน
ต้อนรับจ้า
Watch out!
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
Watch out!
รถมารถมาข้างๆรถมารถมา
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
Marked a
สี่ฟองสี่ตัว
รถมาคุณแนทคนเหลือข้างล่างก็เหลือ
location.
สวยสวยข้างล่างยังเหลืออีกยังเหลืออีก
บนหัวบนหัว
สวย คนเดียวคนเดียวคุณแนทคนเดียวบนหัวเรา
บนหัวบนหัว
Marked a location.
พันยาอยู่พันยาอยู่แป๊บนึง กระสุนลูกซองขอกระสุนลูกซอง อัดระเบิดขึ้นไปเลยฮะอัดระเบิดขึ้นไปเลย
อย่าเข้านะผมปาระเบิด
ผมปาสโมกด้วยนะ น่าจะอยู่หลังหินผมเห็นแล้วอยู่หลังหินอยู่หลังหินนู้น
Marked a location.
โอ้เสียดายระเบิดหมดแล้วอ่ะ
Marked a location.
ผมขอปั๊มยาแป๊บหนึ่ง วิ่งซ้ายป่ะมันวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย ต้นไม้นี้
Marked a location.
โอ้เจ็บได้เจ็บได้เจ็บคุณนัท สวยเอ
เรียบร้อย
อเรียบร้อย
<laughs>
We're the best.
yes
แรมแรมแรม
แหมขอบคุณคุณผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านเลยจ้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณครับเย้ได้ไก่แล้วเย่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 
ได้ไก่หนึ่ง <laughs>
โอ้ใจหายแวบเลยเมื่อกี้